ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงทุกคนค่ำแล้วเนาะ ได้พากันออกมาตลาดพี่น้อง ตลาดใหญ่ๆแต่บ่รู้ว่าชื่อตลาดอิหยัง กราบสบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋าสบายดีตอนแลงๆเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างตลาดทุกคน ตลาดใหญ่เนาะ พาแต่มาอยู่เราก็สิได้มาย่างอยู่แถวนี้ครั้งแรกเลย เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเราสิได้หยังเนาะ มากับอีพ่อเลามาส่งแล้วเลาก็ไปเวียกเบิดแล้วเลาสิงมเอา อืม คนโคตรหลายเลยทุกคน ร้านขายก็หลายพร้อม ไผรู้ว่าตลาดอิหยังเม้นบอกแหน่เด้อ เผื่อว่า เอฟ ซี อยู่แถวนี้เขาเจ้ารู้เนาะ นี่ลาดกุ้งจ้ะนะ นี่กุ้ง ร้อยหกสิบบาท
สองร้อย
สองร้อยหกสิบบาท กับสามร้อย ไซส์ใหญ่ไซส์น้อย
ตลาดอิหยังคลองถมคลองตึงอิหยังวะอีแม่เว้า
บ่จื่อ เดี๋ยวเบิ่งว่าสิได้หยังทุกคน สาวรัฐเพิ่นอยากกุ้ง
แคนสำนัก
มีแต่ตัวใหญ่ โลร้อยหกสิบบาท โลสองร้อยหกสิบบาท
ถามเลาเด้ว่าตลาดอิหยัง
เจ้าสิเอาจักโล
โลหนึ่งเนาะ
แล้วแต่ แต่สิได้ออกมาเทื่อหนึ่งเด้นี่
ซุมเรายังบ่ทันได้ไปไส
อันนี้เป็นปูเนาะ อาหารทะเล แล้วก็อันนั้นเป็นปลาหมึก
กายแล้วก็
เสียงเพลงไหม
เสียงเขาเจ้า
เขาเจ้าฮ้องสดบ่เป็นหยังดอก
ฮอดโลอยู่บ่ เอาโลหนึ่งจ้ะ
ว้าว เอาแล้ว รู้จักแล้วทุกคนว่าตลาดอิหยัง ตลาดคลองถม <laughs> ป๊าด คนโคตรหลายเลย
ขนาดเขาเจ้าเมื่อ
แต่ว่าค่ำแล้วเขาเจ้ามาแต่เว็นพู้นน่ะอันนี้เรามาค่ำเดะ ออกจากฟาร์มหมูแล้วก็มา ผมก็ได้กุ้งโลหนึ่งเนาะทุกคน อ๋อคน คนโคตรหลายเลย เดี๋ยวซื้อหมากไหม้
นะคะขอให้ทุกท่าน
หมากม่วงพี่น้อง
กายแข็งแรงโชคดี
ซื้อไปไว้กินส้มตอนเที่ยง
มากค่ะ
อ๊าดคนน่ะหลายอีหลี
สวัสดีค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมแบ่งปันน้ำใจ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้พิการทางสายตา เท่าไหร่ก็ร่วมได้นะคะ ขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีร่ำรวย
คนหลายหลาย
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมแบ่งปันน้ำใจ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้พิการทางสายตา เท่าไหร่ก็ร่วมได้นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีร่ำรวย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมแบ่งปันน้ำใจ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต
คนน่ะยังละยังเข้ามาเรื่อยๆ
เท่าไหร่ก็ร่วมได้นะคะ
ตัวใดก็ ยำหยัง
เอาตัวไหน นี่บ่
โอ้
ด้านในลองคาดดูได้เลยนะคะ
นางสิซื้อชุดพี่น้อง เอาจักโตละ
เฮ้ย
บ่ เหมาเบิดร้านบ่ คนหลายแรงอีหลีพี่น้อง <laughs> ผมก็เคยมาเทื่อแรก
จะถ่ายอ่ะ
อืม อ่ะ ซื้อส่งพี่น้อง อ๋อมันมีลายคือกันเด้เด้ซะอืม อิหยังนี่
เอ็ก เอ็ก เอ็
เอ็ก เอ็ก แอล ใหญ่ เบิ่งดู
อันนี้อะไร เอาแล้วเนาะ
กะยามันสองตัวลายคือกันกะยา <laughs> ซื้อบ็อกเซอร์พี่น้อง เออเด้นะเอาซับกันก็ได้ น้อยบ่ มีเบอร์เลยนี่
เบอร์ M ตัวนี้ เอา M ตัวหนึ่งบ่
เบอร์ L นะบ่มีหรอก อืม เอา ได้ นุ่งได้อยู่
ส่งคืนเนาะ
เอาซับซีไปไปจ่ายเงิน เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามารอบนี้สิใช้เงินไปจักบาท <laughs> บางนึงนี่เสียงเพลงจะบ่ติดบ่จักวะ
บ่ได้ซื้อหยัง
ฮะ
ว่า
เขาก็สิได้ออกมาครั้งแรกเลยนี่ทุกคนพาตั้งแต่มาอยู่แล้วก็เขาก็สิได้ออกมาเนาะ
แนวอยู่แนวกินก็บ่มี
แนวอยู่แนวกินส่วนหลายก็มีแต่อีแม่เราซื้อเมื่อเราบ่ได้ค่อยให้ออกมานอกมื้อนี้ก็เลยแบบเราว่าไปเลาะเบิ่งตลาดก็เลยพากันมาแล้วสิพามาเบิ่งนักเรียนเขาเจ้าซ้อมกลองเขาเจ้าฟ้อนเขาเจ้าเล่นอย่างเซียนเลย
เคสโทรศัพท์ไปซื้อเคสโทรศัพท์ให้ข้อยก่อนไหมบัดแล้วจั่งซื้อ
เอาเคสมันก่อนบ่
โทรศัพท์ก็ตาย
คนหลายหลายพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิได้หยังอีกเนาะ
พอบ่
<laughs> ร้านขายหลายหลายทุกคน คนก็หลายพร้อมคลิปนี้สิถ่ายสั้นๆนะพี่น้องอยากได้ส่งบ่บ่ย่างไปเบิ่งส่งบ่ใช่นี่เรามาละอีพ่อมาละไปพี่น้องป๊าดโธ่เบิดไปเท่าไหร่นะ
เงินพันหนึ่ง
พันหนึ่งเหลือร้อยเก้าบาท
นานๆทีนะทุกคน
<laughs> ก็มานานๆทีพี่น้อง
แต่ว่ามันบ่เห็นนั่นคือบ่เห็นว่าเขาขายเครื่องใช้
จังว่าเขาบ่เลาะออกมาทางพู้นมันสุดเลยเด้คันบ่ทางหลังพู้น
ซื้ออยู่ร้านค้าก็ได้
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิได้เมือแล้วเนาะรถอีพ่อมาแล้วเดี๋ยวมาฮอดนี้ก็สิได้ขออนุญาตลาขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องคลิปนี้อาจสิบ่ยาวเนาะขอโทษขออภัยนำไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าสบายดี